ประโยชน์ของการสวดมนต์ ช่วยให้ผ่อนคลายสบายใจ การสวดมนต์ด้วยการเปล่งเสียงออกมาจะช่วยให้เกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของตัวรับสัญญาณในร่างกาย ช่วยให้สมองผลิตสารเคมี สารสื่อประสาท และสารสื่อไฟฟ้า รวมไปถึงโปรตีนบางตัวออกมา ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย ทำให้ผ่อนคลายความกังวล ระงับความเครียด แก้อาการนอนไม่หลับ และยังช่วยเยียวยารักษาแผลได้ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด การฟังเสียงสวดมนต์ของตัวเราเองยังช่วยให้เซลล์ประสาทส่งสารสื่อประสาทที่มีฤทธิ์คล้ายยานอนหลับ ช่วยลดความเครียด บรรเทาอาการซึมเศร้า และมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย กระตุ้นการทำงานของหัวใจ การเปล่งเสียงสวดมนต์มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ โดยก่อให้เกิดการสั่นสะเทือน อันจะช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิต ช่วยให้จิตใจสงบขึ้น และยังช่วยให้ความดันโลหิตคงความสมดุลอีกด้วย จากหลักการหนึ่งของ Vibrational Therapy คือการใช้คุณสมบัติของคลื่นเสียงมาบำบัดความเจ็บป่วย เมื่อเราได้รับคลื่นเสียงช้าๆ อย่างสม่ำเสมอประมาณ 15 นาที ก็จะช่วยกระตุ้นร่างกายให้เกิดการเยียวยา จะทำให้ร่างกายได้หลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่มีฤทธิ์คล้ายยานอนหลับ ช่วยการเรียนรู้ ลดความเครียด ลดอาการซึมเศร้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด และเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทอื่นๆ เช่น เมลาโทนิน ซึ่งเปรียบคล้ายกับยาอายุวัฒนะ เพราะจะช่วยยืดอายุการทำงานของเซลล์ประสาท เซลล์ร่างกาย ให้ชีวิตเพิ่มภูมิต้านทาน ทำให้เซลล์สดชื่นขึ้นด้วย ประโยชน์ของการสวดมนต์ยังมีอีกมากมาย ลองมาสวดมนต์กันดูนะคะ เพื่อยกระดับจิตใจ และช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย